สวัสดีค่ะ วันนี้สองสิงห์อิงนาจะพาท่านผู้ชมมาดูป่ากล้วยนะคะ <laughs> สวนกล้วยของเราค่ะสวนกล้วยของสองสิงห์อิงนาตอนนั้นที่ตรงนี้เคยเป็นป่าไผ่สีสุกนะคะ เราได้พัฒนาแล้ว วันนี้เราพัฒนามาเป็นสวนกล้วยแล้วนะคะ เพื่อเพิ่มผลผลิตให้กับเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดินนะคะ เพราะว่าที่ดินเราอะถ้าเป็นป่าไผ่สีสุกก็ไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรมากเท่าไหร่นะคะ ก็คือปีหนึ่งก็จะได้ผลผลิตแค่ครั้งเดียวก็คือหน่อไม้ตอนฤดูฝนนะคะ ซึ่งต้นไผ่สีสุกเนี่ยเวลาไปทำอะไรอะของเขาจะงอเนาะต้นของเขาจะงอมากก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้อะไรก็ล้มไป ก็กลายเป็นตอนนี้แปลงร่างเป็นสวนกล้วยนะคะ ซึ่งมีทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมและกล้วยไข่นะคะ ตอนนี้เราปลูกมาได้ ห้า เดือนแล้วค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาดูผลผลิตของเขานะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างอ่าอันดับแรกเลย ผู้ชมเห็นอะไรใกล้ๆแล้วไหมกำลังจะพาไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้คือขออนุญาตปรับแสงแป๊บนึงนะคะ กล้วยหอมค่ะ กล้วยหอมตอนนี้ก็คืออายุได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ อีกสามเดือน อีกสามเดือน จะได้กินผลผลิตของเขาแล้วค่ะ นี่ อยู่ไกลๆนู้นก็จะเป็นกล้วยไข่นะคะ กล้วยไข่ก็ออกออกเครือเยอะมากแล้วนะคะ กล้วยหอมนี่มีหนึ่ง สอง แล้วก็นี่เป็นป่า อันนู้นกล้วยไข่ อันนี้กล้วยหอมสามเครือค่ะ แล้วก็นี่อันนี้กล้วยไข่ กล้วยไข่ก็มีนะคะ ปรับแสง ขออนุญาตปรับแสงอีกรอบ อันนี้กล้วยไข่นะคะ เยอะมากค่ะ คือแบบตอนนี้ผลผลิตออกพร้อมกันหมดเลย แล้วเราก็มาลุ้นว่าอีกกี่เดือนเราถึงจะได้กินผลผลิตกันเนาะ กล้วยไข่เห็นคุณตาบอกว่าหนึ่งเดือนค่ะ หนึ่งเดือนได้กินผลผลิตและเดือนกว่าๆอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนกล้วยหอมก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนนะคะ อายุของเขาเนาะ นี่ พาให้ดูไกลๆ สวนตรงนี้เคยเป็นสวนไผ่สีสุกนะคะ แล้วก็ตรงกลางร่องตรงกลางนี้เราก็จะปลูกผลไม้อยู่นะคะ ตรงกลางระหว่างต้นกล้วยสองแถวนะคะ จะปลูกผลไม้หลายๆชนิดไว้ ตอนนี้วันนี้เรามาตัดไม้ค้ำค่ะ ไม้ค้ำของต้นของของเครือกล้วยนะคะ ถ้าไม่ทำไม้ค้ำใช่ไหมคะ คอกล้วยอาจจะหักได้เนาะ นี่ค่ะ คอกล้วยไข่ยังไม่น่ากังวลเท่ากับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่า อ่า อย่างกล้วยหอมเนี่ยค่ะ กล้วยหอมเนี่ย คือคอเขาอะอาจจะรับน้ำหนักของกล้วยไม่ไหว นี่อันนี้คือกล้วยหอมนะคะ เราก็ทำไม้ค้ำที่คอไว้นะคะ ทำไม้ค้ำที่คอไว้สำหรับกันนี่นะคะ ไม่ให้คอกล้วยหักนะคะ อ่า คอกล้วยหักนี่บางครั้งก็มีหลายสาเหตุเนาะ แต่ว่าสาเหตุหลักเลยก็คือมันเครือมันใหญ่ ลูกมันใหญ่ ก็หัก ถ้ากล้วยไม่ได้กินน้ำเต็มที่ คอก็หักได้เหมือนกันนะคะ อ่า ต้องระวังน้ำก็ต้องหมั่นดูแลว่ามีน้ำพอเพียงพอไหมนะคะ ถ้าดินชุ่มชื้นก็นานๆก็ให้น้ำเข้าทีได้ แต่ถ้าดินแห้งหน่อยก็ต้องเอาน้ำใส่ให้รดน้ำอยู่บ่อยๆนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นที่ปงค่ะ ที่อะไรนะ ที่สวน <laughs> มันจะมีความชุ่มชื้น เยอะ ก็ไม่ค่อยได้ให้น้ำบ่อยนะคะ นอกจากกล้วยแล้วเราก็มีตรงนู้นตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นมะละกอนะคะ มะละกอ มะละกอตอนนี้ก็เริ่มออกลูกแล้ว เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็ได้กินผลผลิต เอาไปทำส้มตำแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้ตัดได้ปลีกล้วยมา ซึ่งเราจะเอาไปกินนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าการที่เราจะกินปลีกล้วย เราต้องกินได้แค่บางชนิดนี่ ผัดปลีกล้วยใส่หมู
กล้วยหอมเอาไปลาบลาบปี
กล้วยหอม คือถ้าเป็นปลีกล้วยหอมกินได้นะคะ ปลีกล้วยน้ำว้ากินได้ แต่ปลีกล้วยไข่กินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีรสชาติขมนะคะ
ผม มาก
กินไม่ได้นะ อันนี้เราเอาไปผัดใส่หมูได้อร่อยๆเลยค่ะ มีประโยชน์นะคะ ปลีกล้วย ใครที่กำลังให้นมลูกเนี่ยนะคะ เอาไปผัดนะ โอ้โห น้ำนมออกดีมากเลยค่ะ นี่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  หาอะไรเล่นทำละ หาตัดไม้ละ เราก็ยังพอมีไม้ อ่า ที่จะเอามาเป็นไม้ค้ำได้นะคะ ก็คือตอนนี้เป็นป่าไผ่ อันนี้ไผ่ซาง ที่เหลือไว้หนึ่งกอตรงนี้คือไผ่ซางนะคะ ก็ตัดเป็นไม้ค้ำได้ ต้องค้ำไว้นะคะ นี่ค่ะ สำหรับวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมสวนกล้วยของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนเราได้เก็บผลผลิตแล้วก็จะพามาชมภาพอีกเนาะ ต้องขออภัยด้วยไม่ได้พามาดูคลิปสวนสวยๆของเรานานแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอลาผู้ชมเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอปิดคลิปด้วยกล้วยอูเครือใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ